ดูว่าจะเป็นตัวอะไรครับ สำหรับทาร่าตรงนี้ ยี่สิบ วินาทีนะ
สรุปวนไป ล็อกซี่ลิโป้
น่าจะเป็นโอเมนมากกว่าหรือเปล่าครับกับการเล่นรูปแบบแบบนี้ เข้าไปล็อกตัดทางหน้าไฮยาเตะได้สามารถหยุดนาคอสได้ด้วยนะครับ
คือตัวเซตเยอะมากอะ
ถ้าเป็นทาร่าก็จะได้ในเรื่องของการ split push แล้วก็การเข้าไปป่วนแนวหลังนะครับ สุดท้ายหมุนมาเป็นโอเมนนะเรื่องของตำแหน่งเนี่ยยังไม่แน่ชัดนะครับ Cherie มีโอกาสจะไปอยู่ที่เลน Abyssal Dragon เลนสูงเหมือนกันนะครับ กับการเล่นตรงนี้ครับ
หมุนกันไปฮะ pick อยู่ที่โอเมนด้วยฮะ น่าจะเป็นตำแหน่งในเลน Dark Slayer lane ฮะ
ครับผมส่วนมาเราก็เป็น support ไปนะ ส่วนฝั่งของ Mixxs ครับ ตัวของบอลด้าเป็น support ฮะเวเลสซีเนเจอร์น่าจะขึ้นเป็น Dark Slayer lane ครับ ส่วนอิกนิสเบนไปอยู่เลนกลางครับไฮยาเตะเฮราครับอยู่ทางด้านของเลนล่าง แล้วก็นาคอยครับเป็น jungle ครับเฮรานี่ผมคุ้นคุ้นชื่อด้วยนะ ค่อนข้างที่จะเคยได้ยินมาก่อน
เคยโดน เคยโดนเคยโดนตบหรือเปล่า
เป็นไปได้เหมือนกันนะ
เป็นไปได้
เป็นไปได้เป็นไปได้นะครับคุณค่อนข้างคุ้นชื่อเฮราอยู่นะครับ
อืม
ก็เป็นการเจอกันระหว่าง Mixxs แล้วก็ทางด้านของ Setzero นะครับ
อืม
ในระบบแบบ Best of Three ใน ROV Valor Tournament สองพันยี่สิบ รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทีมครับ
ใครจะได้เกมแรกตรงนี้ไปก่อนนะฮะ อีกไม่นานนะ เกมมันจะเริ่มขึ้นแล้วด้วยฮะ
นิดเดียวเท่านั้นคือ comp เนี่ย พอเป็นโอเมนเนี่ยค่อนข้างที่จะดักจับนาคอได้ง่ายกว่านะครับ
อืม
รวมถึงการมีดีแลกกับมาล็อกมันเคลียร์
คือ
creep ไวมากๆในเลนกลาง
ผมมอง fight ว่าการสติการของแพ็คของเรทีนดูดีกว่า ในเรื่องของการบวก
อืม
fight กันตรงๆครับเพราะว่า skill ต่างๆ damage เนี่ยมีพร้อมเลยฮะ แต่ว่าการจับตัวนาคอสเกมนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ก็ต้องพึ่งโอเมนค่อนข้างเยอะเลยฮะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่การวิเคราะห์เท่านั้นนะครับ เกมนี้ตรงกลางน่าจะสำคัญด้วย เพราะว่าถ้าเกิดใครเคลียร์ได้ก่อนเนี่ยสองตัวละครที่อยู่ตรงกลางสามารถสร้าง ซี ซี แล้วก็ gank ให้เพื่อนได้ง่ายนะครับ
อืม น่าจะเป็นเกมที่เติมเลนข้างค่อนข้างหนักเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นเลน Dark หรือว่าเลนของ carry เลน carry ดูแล้วในเกมนี้นี่
ครับผม
น่าจะต้องมาชาร์จถึง สองสาม คนเลยฮะในการที่ดึงโลกเข้ามาใน
อืม
fight ด้วยฮะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของ ROV Valor Tournament ปีนี้นะครับ มีอดีต pro player ในระดับโปรลีกหลายคนลงเยอะมาก
ใช่ฮะ แต่ละทีมก็วันนี้แหละคู่หนึ่งแล้วฮะของเราที่เราจะได้รับชมกันนะ
ๆ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับ เป็นอีกหลายๆทีมที่หลายคนถามมา แล้วก็วันนี้ทีมงานเราใจดีจัดให้เลยแบบเต็มที่
เลือกมาเลยนะวันนี้ไฮไลท์คู่ไหนฮะพรุ่งนี้จะเป็นใครอีกวันมะรืนอีก
เออ ดังนั้นใครที่เพิ่งมาดูตอนนี้ก็อย่าลืมแชร์กันไปนะ แชร์ให้เต็มที่ครับ ชวนเพื่อนมาดูกันกับฝีมือของมิก แล้วก็ Setzero ในเกมแรกของพวกเขาครับ
ดูจากฮีโร่แล้วครับเช็ครายชื่อก่อนดีกว่าเกมนี้ไรแคนเป็นมาล็อกนั่นเองฮะลูกน้องยาหยีเป็นดินแหลกครับ
อืม
บี วาย เอลสุเชอรี่ฮะ เป็นตัวของโอเมนนั่นเองฮะแล้วคนสุดท้ายครับลุงลุงบอยใช่ไหม
ลุงบอยนะครับ
พามันมืดๆนิดนึงครับเป็นโรกฮะ
แล้วก็ฝั่งนี้ครับเป็นซาเบนนะครับมาเป็นอิกนิสเฮล่าไฮยาเตะนะครับฟูจิบอลดัมซีเนเจอร์เวเลสแล้วก็แมวอ้อนขนตั้งแมวอ้วนนะครับแมวอ้วนขนตั้งมาเป็นนาคอสครับผม
ชอบโดนอ้อนไง
เราคิดถึงเหมือนกันนะกับการอ่านชื่อแบบนี้นี่เปลี่ยนเรื่องให้ไว
<laughs> เปลี่ยนเวเลยนะเขาบอกเลยว่าสวนได้สวน
ฉีก สวนเลยฉีกฉีกนะฮะโอ้
เวชีกฮะ Setzero ปะทะกับมิกในเกมแรกฮะ แมตช์ที่สองของวันนี้ รอดูในเกมนี้กันเลยฮะ
ทางด้านของรุ่นน้องยาหยีนะครับมายืนในเลนกลางนะส่วน บี วาย เป็นตัวของเลน carry ครับเอลสุ
เป็นคนเดียวกันกับที่ไบโตรู้สึกแน่ๆฮะเพราะว่าเล่นเป็น
ครับผม
mid lane ด้วยฮะ
อาจจะเป็นไปได้นะซึ่งเราไม่ได้รับการข้อมูลยืนยันมาตรงนี้นะครับชื่อเขาไม่เหมือนเดิมแต่ว่ามีโอกาสสูงอยู่เหมือนกัน
ไปไวเลยครับก็เคลียร์ wave เลนกลางได้เสร็จครับพยายามที่เข้ามาแซะตัด creep ได้ตัดได้ก่อนนะฮายาเตะ save ได้ไหม
save ได้ครับ
ยังดีอยู่ฮะเฮร่าฮะ
damage เป็น damage แบบ burst burst ด้วยนะครับพอโดน damage ที่เป็น ดี พี เอส เข้าไปก็เลยสามารถ save ได้อยู่
บี วาย แกสดชัดเลยอะแก
โอ้โห
snipe
มีโอกาสโดน Wild Charge สูงมากๆครับ
แล้วมีโอกาสตรงนี้ฮึบเข้ามา flicker มีไหมแต่ว่าจากตรงนี้ไม่น่าจะรอด flicker เขกกันหลงอีกหนึ่งทีอะเป็นฟูจิที่เก็บมาได้อะกับท่อนสูงท่อนนี้อะ
ลอยไปหน่อยครับกับการยืนตำแหน่งตรงนั้นครับรวมถึงฟูจิไม่ได้รีบร้อนที่จะใช้ Wild Flicker ด้วยนะแกเดินไปตรงๆแล้ว
อืม
Wild Charge ก่อนเก็บ flicker ไว้ปิด damage ในจังหวะสุดท้ายครับ
มั่นใจในเรื่องของตัวระยะเลยครับเพราะว่าถ้าวายใช้เข้าไปเนี่ยโอกาสของเอลสูเนี่ยอาจจะมีการกด flicker ได้มีโอกาสที่เก็บ spell ตรงนี้แล้วใช้ต่อได้ทันนะ
Cherie อยู่ในตำแหน่ง Dark Slayer Lane ครับกับ skin สุดสวยงามของโอเมนครับ
มีฮะของมันมีแต่ว่าเหมือนจะ ไวเรอร์พาร์ทเปล่า
ยากนะ skin นี้ <laughs> ได้ยากอยู่เหมือนกันเลนบนครับมีโรที่ขึ้นไปช่วยฟาร์มเล็กน้อยครับ
รอสี่เท่านั้นเองฮะถ้า Cherie สี่เมื่อไหร่เนี่ยก็โอกาสเก็บ kill ได้ง่ายค่อนข้างเยอะแล้ววิ่งหลุดตำแหน่งตรงนี้มาหน่อยครับ flicker หลบมาที่สวยฮะ
ยังทนได้
มีการไล่ตามอยู่แต่ว่าทนตรงนี้มันจะทนไม่ไหวหมัดที่คิดปาดไปทีนึงก็เก็บมาได้ครับเป็นซเบนไล่กันต่อฮะรูบอลที่อยู่ในวงครับพยายามกระแทกไหลคนดังเข้ามาแต่ว่านาคอสไม่เล่นด้วยใน fight ตรงนี้เรงฟูจิเก็บสอยมาก่อนหนึ่งตัวแต่ว่าเคฟที่ปาดมาตรงนี้เบนซาเบนเหนียวจริงๆนะในป้อมไม่ใช่เรื่องดีอันติให้กดไปแล้วฮะ
เกือบจะเก็บนาคอสได้อยู่แต่ว่าตัวของโรกแขนไม่ถึงนะครับยังดีที่ตัดตัวของบอลดัมไปได้ครับรูปแบบการ fight เนี่ยเป็น Setzero ที่สวน fight ตรงนี้แต่ว่าความเป็น position เนี่ยรู้สึกมิกซ์จะทำได้ดีกว่าเหมือนกันครับ
ยืนตำแหน่งอะไรรอพร้อมแล้วด้วยเวเรสปุ่นจริงนะในช่วงต้นเมื่อกี้ฮะ
ใช่
ยื้ออยู่นานในเรื่องของการทำ damage ใน fight อะ
เป็นตัวละครต้นเกมด้วยเลยครับส่วนนั้นเอา Cherie ก็ต้องเข้า fight นะจังหวะนั้นจำเป็นต้องยืนให้เพื่อนครับแล้วก็ในช่วงต้นเกมเนี่ยโอเมนไม่ได้อึดขนาดนั้น
ระยะยิงตอนนี้ก็ต้องประมาทไม่ได้ครับเพราะว่าตัวเองเสีย flicker ไปแล้วก็ต้องยืนระยะให้ดีที่สุด เอาละจะมาเดทเอเบสเกี่ยวตรงกลางฮะ
Cherie ครับเลเวลสี่ไปที่เรียบร้อยกลับขึ้นไปที่เลนบนก่อนฮะ ในตรงกลางเนี่ยรู้สึกจะเป็นไลแคนกับยาหยีที่เคลียร์ creep ได้เร็วกว่าครับ
แมวอ้นขนตั้งเกมนี้ฟาร์มชิลอยู่ฮะไม่เสีย buff โดน invade ไปชุดหนึ่งแต่ว่ายังมีตัวของฮายาเตะฮิรา save ได้อยู่
ตามมาตัดเลนล่างกันต่อครับตรงแมวอ้วนเห็น บี วาย บี วาย เห็นแวบๆครับจังหวะนี้
โดนเนี่ยนะฮะเซนติเนลฮะดักรอไว้เป็นวอร์ดขึ้นที่อยู่แล้วฮะด่านนี้เป็นดีแรกหลอดเข้ามาชุดใหญ่โลกใครไม่โดนก็จริงแต่ว่าการสแปมตรงนี้ครับจะเข้าไปตรงๆครับโลกกระแทกไกลตรงนี้อยู่ด้านหลังได้ดีเคปาดหนึ่งทีแต่โซนด้านหน้าตรงนี้ไปก่อนเลยฮะ
ตรงกลางครับ ช็อกสวยฮะ เก็บซีเนเจอร์ไปได้ช็อคขวาได้สวยเลยครับไลแคนกลับมาเป็น score kill สามต่อสองครับทั้งสองทีมดูเหมือนจะจ้องเชิงกันอยู่เข้าไปงั้นตรงนี้ไลแคนปาดเครปสวนครับ
ดึงจังหวะตรงนี้เจนิสิต กลางโล่มาก่อนเลยฮะ
ตัดกลางกลับมามีโอกาสจะยิงเจเนซิสบราเพื่อเคลียร์ creep ด้วยครับหรือว่าเพื่อกดดันก็ได้ฮะส่วนทางด้านบนโอเมนมีโอกาสได้แตะ tower เหมือนกันครับเชอรี่
ตรงกลางไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับในการมาเล่นรวมถึงการเคลียร์ wave ต่างๆกันป้อมในเกมเจออีกนิดแบบนี้ฮะ มองสิ่งสำคัญมากกว่าคือมังกรนะรวมถึงการกดดันที่เลนล่างกันต่อเนื่อง
เก็บเจเนซิสบาร์มาไว้ต่อมังกรเล็กน้อยเชอรี่ไปโดนดักตรงนี้โดนยกกลับมาแล้วหมุนจอห์นเบนเบดเต็มๆฟิกเกอร์ถอยออกมาสวยครับไลแคนเครปซ้ำกลับมาตรงนี้ยืนค้ำหน้าสูงมากเรามั่นใจว่าตัวเองทำได้ด้วย
ถ้าไม่ใช่โอเมนมีสิทธิ์ไปไม่รอดแล้วด้วยนะการหาทางเลือกทางออกตัวเมื่อกี้ฮะแต่ว่า spell ที่ถูกจ่ายไปก็คือ flicker เสียไปก่อนหนึ่ง flick แล้วฮะ
จังหวะฟิกเกอร์ค่อนข้างดีครับออกมาแล้วหลุดหมดเลยฮะมีไลแคนที่มาโซนสูงเพื่อค้ำให้ด้วยเลยเอาตัวรอดตรงนั้นมาได้ครับ
จุดเด่นในเกมนี้มิกนี่พยายามรวมกันได้ค่อนข้างไวสำหรับตรงกลางดาวต้อง disengage ออกก่อนเลยฮะ บี วาย ฮะ
ยังไวอยู่ครับ
คีปตรงนี้ชุดสุดท้ายแต่ว่าฟูจิจะใส่ในป้อมเลยฮะ
จังหวะเข้าไปรับ trade creep
เอา วายฟิกเกอร์เน้นมาตรงนี้ชุนเกนทอสตัวมันเต็มๆฮะวายพิซันที่พยายามที่จะโซนเข้ามาแต่โซนด้านหลังไหลแค่ช็อกเลยป้ายตรงนี้ไม่รู้ว่าไปลงแถวสองป้ายไหนฮะด้านหลังฮะเอาอีกทีฮะไม่มีคนเข้ามาปิดนะ
กดกิ่งแล้วฮะอะไรแค่นแต่ว่ารถเมย์มันไม่จอดครับ
โอ้ขึ้นสายไหนครับเนี่ย
โอ้โห ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยแต่ว่ากระโดดข้ามมาตรงนี้ก็อย่างน้อยก็ปกป้อง บี วาย ได้นะครับทำให้ไม่มีการโถมไฟต่อจากนั้นนะ
บล็อกเลยฮะโดดข้ามหัวไปก่อนหนึ่งทีฮะ สุ
ยังเคลียร์ creep ตรงนี้ได้อยู่ครับ
เฟรนช์ทอสนะ
สองตัวละครนะฮะสามตัวละครเลยด้วยซ้ำนี่ไปช่วยเคลียร์ creep กันในทางหน้าของเลนล่างแล้วปากใส่พอรู้ว่าโรจะมาสาดใส่นีเนเจอร์เข้าไปครับหมุนทางหน้าของบัดดี้คิดสวนคืนแต่ว่ายากเกินไปนิดหนึ่งที่จะเจอกับสองตัวที่
เอ้า
damage มันเป็น true ทั้งคู่แบบนี้ครับ
ดีเซเบเรตดูเอลเมื่อกี้ก็เด้งขึ้นมาเลยฮะหายใจได้อีกนิดนึงนี่น่าจะยื้อได้อยู่ที่ในการรอเพื่อนนั่นเองฮะเอาละด้านนี้ฮะเบสเบนมา trade creep ตาม creep wave นี้กันต่อฮะ
การ
อ้อมอ้อมฮะมีคนอ้อมฮะ
เข้าไปปะทะกับโอเมนตรงๆนี่ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่นะครับยิ่งอยู่ระยะใกล้แบบนั้นเนี่ยเดดเอ็มเบสโอกาสปักโดนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เน้นเกมที่เลนกลางค่อนข้างเยอะนะสำหรับในเกมนี้ฮะ
อ๋อแล้วจากงัดวายชาร์จสวนมาตรงนี้แต่ว่าเป็นแค่การขู่เท่านั้นยังไม่มีอะไรครับเข้ามาตัดบริเวณเลนกลางแล้วเคลียร์เสร็จก่อนกำลังจะ stomp เลนล่างต่อเนื่องอะเซชูโร่
ลุงบอยฮะลุงคนนี้พาเพื่อนมาอีกสองฮะดักแคมป์พุ่มอยู่ทางด้านของเรดบัฟกระแทกไหมแล้วดูเช็คตรงนี้เหมือนจะรู้ว่ากระแทกตรงนี้เต็มๆเบสเบนฟิกเกอร์เหมือนจะติดตรงนี้ไปหน่อยครับแล้วช็อตตรงนี้สวยงามของไลแคนปาดหนึ่งทีครับฟูจิกำลังจะตายครับป้อมและเสียตรงนี้ไปถึงสองคนนะวิ่งเข้าหาโลกันก่อนนะยังมีจังหวะปิดตายอยู่ฮะเฮราตรงนี้มุมตรงนี้
ยิง skill ระยะไกลสอง skill ครับตัวของเฮราไป trade creep ตรงนี้ได้ดีนะตัดทำให้จังหวะที่จะดันเซซิโร่ขาดออกไปครับแต่เป็นรูปแบบที่เราคุ้นเคยกันเหลือเกินกับการลงไป stomp แล้วไปดักบริเวณพุ่ม red buff ตรงนั้นนะ
เขารู้แล้วครับจริงๆแต่ว่าพยายามที่จะเล่นด้วยแต่ว่าตัวของโรกวิ่งไปโดยการทะลุทุกอย่างฮะ
ต้องชมเซซิโร่ที่เลือก position ได้ดีด้วยนะครับแล้วก็เลือก target ได้ดีนะโถมเข้าไปที่ตัวของเบนซาเบนหมดเลยนะครับฟูจิโอเหมือนจะไปโฟกัสที่การไปรับไฮยาเตะมากกว่าด้วยคือแกเดินข้ามไปไม่ได้มาช่วยอะไรขนาดนั้นครับ
พยายามบล็อกด้วยแหละฮะ
โดนไลแคนช็อคไปปิดตรงนั้นเนี่ยก็เอาตัวรอดได้ยากอยู่
เดดฟิกเกอร์มาไหมฮะเชอรี่ฮะมี flicker อยู่แล้วด้วยฮะ
อีกประมาณสามสิบวินาทีโดยประมาณนะครับทางด้านของ Dark Slayer จะเกิดขึ้นมาในช่วงนาทีที่เจ็ดครับ
ยังเป็นทรงๆเลนอยู่นะก็ยังไม่มีจุดเด่นสักเท่าไหร่ฮะมีแค่ทางด้านของ Red Team Setzero เนี่ยพยายามมาดักแคมป์ในพุ่มอยู่แล้วฮะ
ตอนนี้ยังไม่มีทีมไหนที่ได้ tower ไปเลยนะครับแต่ในเรื่องของ score kill เนี่ย Setzero ขึ้นนำไปห้าต่อสาม
นี่ไงฮะเดดฟิกเกอร์ไหลเข้ามาแล้วโลกขอชนในป้อมแบบนี้ภาพที่คุ้นเคยฮะชัดเจนกันเลยทีเดียวกับ tower ตรงนี้แล้วไฟด้านนี้ไรแค่โดดหนีเข้ามาไวชาร์จทางด้านของฟูจิโอะไม่โดนนะ
จากการใช้ skill ได้ดี บี วาย ตามมา snipe เพิ่มเติมจะใส่เฮราครับถ้าโดนนี่น่าจะมีคางเหลืองอยู่ฮะ
ปุ๊บ มีสิทธิ์นะถ้าเป็น Holy Thunder น่าจะตายได้เลยฮะ
แล้วแกเก็บไปได้หนึ่ง tower ครับเพิ่งจะพูดอยู่ map ว่ายังไม่ได้แต่ตอนนี้สิ่งที่น่าจับตามองมากกว่าคือเรื่องการเงินครับในช่วงที่ tower ยังไม่แตกกันทั้งคู่เนี่ย Setzero เป็นฝ่ายที่ทำการเงินนำไปได้ก่อนถึง สี่พัน โกด้วยกัน
เยอะมากๆฮะเป็นโรกฮะ ห้าจุดห้าเค แล้วด้วยฮะนำนาคอสไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย โกเลยฮะ
เหมือนจะได้ตรงกลางค่อนข้างเยอะนะตรงกลางตัวของดีแลกแล้วก็ตัวของมาล็อกเนี่ยเหมือนจะยกคีมให้เยอะอยู่ครับ
เนี่ยพอไม่มี ulti ของโอเมนเนี่ยก็มาเล่นด้านล่างค่อนข้างเยอะฮะรอเชอรี่เท่านั้นเองฮะพอมี ulti ปุ๊บเรียกเลยฮะลุงบอยพร้อมไปทันทีฮะ
จะปิดตรงนี้แล้วครับฝั่ง Setzero
นั่นไงฮะได้ snipe ก่อนแต่ว่าไลแคนนะล้อมล้อมมาแบบนี้แล้วช็อกอยู่กับที่ลอยสอง flicker ตรงนี้ก็ไม่พ้นนะปาดมาได้สวย damage หนักๆตรงนี้ลุงบอยเข้ามากระแทกไหลอีกหนึ่งทีฮะเวเดสพยายามเข้ามา trade นะแต่ว่า tower ที่เสียก็ต้องไปตรงนี้โอเมนก็ได้ดันตรงกลางกันอีกฮะ
หลังจากได้ tower อย่างแน่นอนนะครับก็ได้ตรงกลางแล้ว บี วาย ไม่ยอมถอยด้วยแกดึงดานอยู่แมวอ้วนขนตั้งเข้าไปฝืนทิ้งชีวิตเพื่อเคลียร์ creep แต่ว่าเคลียร์ไม่ทันนะกำลังจะเสีย tower ซ้ำไปด้วยจากการตีของเชอรี่แล้วก็ตัวของลุงบอย
ไปโดนตามเกมแล้วด้วยฮะช็อต snowball นะได้จังหวะที่ดีฮะนาคอสที่แย่ดันก็โดนเก็บ tower ตรงกลางก็เสียไปแถมด้านล่างเสียถึงสองกับป้อมอีกหนึ่งป้อมเลยฮะ
Map control ตอนนี้กำลังจะตกเป็นของ Setzero ครับในเกมแรก score kill สิบต่อสามรวมถึง Dark Slayer ที่กำลังจะเก็บเกี่ยวมาเป็นทรัพย์สินของตัวเองอีกหนึ่งอย่างครับ
ดู item ลุงบอยฮะจะแฟตไปไหนฮะโอเนียโบเกนสเปียร์ไฟเออร์สตอมโบสามชิ้นแล้วฮะ
Fat นี่ในภาษา MOBA คือความรวยนะครับก็คือแกจะแกจะอ้วนไปไหนแกจะรวยไปไหนนะครับ
อืมใช่ ต้องครับรวยจัดๆนะทั้งคิวทั้งป้อมได้มาหมดเลยฮะ เจ็ดจุดสอง ฮะ
หกศูนย์สอง แล้วการเงินจะไปแตะ เจ็ดพันห้าร้อย อยู่แล้วครับ Broken Spear Omni Arm นี่ถ้าเกิดสัมผัสตัวเฮราวินาทีเดียวน่าจะหายไปเลยครับ
เป็นโรคต้นเกมที่เล่นสนุกจริงๆนะถ้ามี item ประมาณนี้ในช่วงระยะเวลาตรงนี้แน่นอนในเรื่องของความได้เปรียบด้วยครับการช็อคโซนเปิดก่อนทำตัวของโรคเนี่ยเขาจังหวะได้ง่ายในการตามต่อฮะ
ส่วนฝั่งคนที่รวยที่สุดของฝั่งมิกซ์นะครับก็คือไฮยาเตะ สี่พันสามร้อย นะครับ item ที่ออกมาเป็นฟิเลทารอนนะรวมถึงเป็นสลิกสติงเล็กนะครับแล้วก็ตัวของกงจักรซึ่งการออกแบบนี้จะทำให้ได้ความเร็วโจมตีเทียบเท่ากับสลิกสติงแต่ว่าราคาจะถูกกว่าจะไปน้อยกว่าในเรื่องของอัตราการ critical เท่านั้นนะครับ
เป็นการขึ้นมาในเรื่องของการรอ item ชิ้นเล็กชิ้นน้อยไปเรื่อยๆแหละฮะ
แล้ว fight บริเวณ blue buff ครับคุณบอล
รอช็อคอยู่ฮะอะไรแค่นั้น
รอตัดมาไลแคนก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่โซนให้เพื่อนได้ดีมากๆในเกมนี้แล้วก็เอาตัวรอดได้ดีด้วยครับ
เพื่อน อาการน่าเป็นห่วงทีไรอะอะไรแค่นี้แกพร้อมโดดมาช้าตลอด แล้วตรงนี้ชาร์จขาป้อมเลยอะโดนฟอเรนสตาร์ไม่ทันได้ขยับไปประมาทในเรื่องของระยะตัวอย่างดีแหลกครับแล้วเดนฟิงเกอร์ไหลมาตรงนี้ช็อกเด้งมาครับยืนระยะค่อนข้างจริงๆนะต่อยกดมาออฟอตรงนี้ก็มาไหลไม่รอดอยู่ดีครับไปทีละคนสองคนไปทั้งคนไปทั้งป้อมเลยฮะ mega kill ของลุงบอยพร้อมปิดเกมแล้วครับจบเกมในเกมนี้เซซิโร่ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์นะ
วินาทีเดียวจริงๆนะครับถึงตัวแล้ววินาทีเดียวจริงๆนะฮะ
คือแกไปยืนในระยะที่ไม่คิดว่าดีแลกแขนแกจะยาวขนาดนั้นนะเพราะเลนสตาร์มันติดกำแพงพอดีด้วยฮะ
ใช่ครับจังหวะดีด้วยนะกับการใช้ skill นะครับแล้วก็มีลุงบอยที่รออยู่ตรงนั้นน่าจะนัดแนะกันอยู่แล้วครับในช่วงครึ่งหลังของเกมเนี่ย map control มันตกเป็นของ Setzero เต็มๆแล้วไม่รู้จะหาทางพลิกยังไง
damage เหมือนจะไม่ค่อยพอด้วยในเกมนี้
ครับ
หาจังหวะที่หนีที่ไล่ค่อนข้างดีครับพอโอเมนมี
อืม
skill มีเดดเอนเบสเนี่ยเรียกเลยพอลุงบอยขึ้นไปด้านบนเนี่ยมันก็ได้เก็บตัวเวได้ไปถึงสองรอบด้วยกันไม่มี skill ulti ก็ลงมาเล่นเลนล่างต่อ
ในช่วง laning phase ตอนแรกมิกซ์ทำได้ดีนะแล้วกดดันได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดตัวของ บี วาย ได้ก่อนหรือว่าการตัดเชอรี่ได้ก่อนแต่สุดท้ายพอ fight รวมจริงๆลุงบอยแล้วก็ไลแคนเนี่ยฮะแล้วก็ทางด้านของน้องยาหยีดีแลกอีกหนึ่งคนที่ set fight ให้ฝั่งตัวเองเล่นง่ายมากๆครับ
บทบาทจากแถวสองด้วยฮะก็เห็นอย่างได้ชัดว่าดีแลกเนี่ยมีผลกับรูปเกมมากๆในเรื่องของ team fight
ครับ
มีจังหวะช่วงต้นที่เวเรสกับนาคอสรวมถึงเบลดัมเนี่ยได้เล่นแล้วก็ได้จับมือ tag team กันนะมีแค่สองจังหวะที่มี Impact กับเกมของทางด้านของ blue team ในเกมนี้
แล้วดูเหมือนว่าพอ Setzero มารวม fight แล้วทำได้ดีเนี่ยฝั่งของมิกซ์ก็กลายไปว่าไปเลือกกระจายกันแทนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของนาคอสที่เน้น
อืม
split push มากกว่าหรือว่าซินเนเจอร์ที่ตามมาเติมเกมช้าไปเล็กน้อยด้วยโดนกดดันค่อนข้างเจอครับฝั่งของ blue team แล้วก็ต้องพ่ายแพ้ไปก่อนในเกมแรกด้วยสกอร์สี่ต่อสิบห้าครับ
ก็ถือว่าสกอร์ก็ยังไม่ห่างกันมากเท่าไหร่อะแต่หลายอย่างอะดามง damage อะ
damage ใจสูงมากนะครับตัวของดีแลกแทบจะไม่ได้โดนสัมผัสเลยครับ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับ damage ไปแล้วจ่าย damage ไปถึง ยี่สิบสี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ
แทบจะไปโดนอะไรสะกิดกันเลยอะเช่นเดียวกับเอลสูด้วย หกจุดสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
เท่านั้นนะ
น้อยมากๆเอลสูคือเกมนี้เขาเข้าไฟน้อยด้วยนะครับ
<laughs> น่าจะเป็นจังหวะแรกอะ หกพัน ตรงนี้
ใช่ฮะแล้วก็รูปแบบที่แกยิงเนี่ยก็คือยิงจากทางด้านหลังทางนั้นเลยฝั่งตัวของมิกซ์แทบจะไม่มีใครเข้ามาแตะตัวเอลสูเลยนะครับ
ก็ต้องชมแผงหน้าด้วยครับที่เซตกันดีขนาดนี้ในเกมแรกฮะไลแคนเชอรี่แล้วก็ลุงบอยฮะ
ที่สามารถคว้าแต้มแรกไปได้ก่อนนะครับหนึ่งต่อศูนย์นะขอแค่หนึ่งเกมจะทะลุเข้าสู่รอบหกสิบสี่ทีมส่วนมิกซ์ยังมีโอกาสแก้ตัวในเกมหน้าอยู่นะครับยังไงก็ฝากแฟนๆเชียร์กันด้วยทั้งสองทีมเลยนะใครที่เป็นแฟนคลับของสองทีมนี้นะครับ
จะมีถึงสามเกมหรือเปล่าฮะสำหรับในคู่นี้ฮะ
อืม คือถ้าถามเราก็อยากให้เป็นกำลังกำลังใจแล้วก็กำไรคนดูนะก็ดูกันไปสามเกมยาวๆนะครับ
ถ้ามี
ถ้ามีแต่ไม่รู้นักแข่งเขาจะอยากเล่นหรือเปล่า
เคยขอตลอดนะไม่มีใครอยากเล่นสามเกมหรอก
เออไม่เคยมีใครอยากสามเกมให้เราเลย
เออต้องการชนะแบบ perfect game มันอยู่แล้วสำหรับทุกๆคนนะ
ครับผมอีกสถิติหนึ่งที่น่าสนใจก็เป็นไลแคนที่รับ damage ไปถึง สี่สิบ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเมื่อสักครู่เรียกได้ว่าแบก
อืม
damage ไปที่ตัวเองคนเดียวเลยแหละตัวเองเป็นคนโซนคนค้ำคนช็อกคนเข้าคนถอยคนออกก่อน
โอ้โหมาครบเลยครับจังหวะช็อคทำได้ดีด้วยครับตั้งแต่ tower ด้านล่างที่เราได้เห็นกันนะ
ครับ อืม
โดดเข้ามาปาดในคือแกดึงฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้ถึง สองสาม คนตลอด
ครับ
แล้วมาล็อกในช่วงนี้กลายเป็น support เนี่ยไม่เชิงเป็น support ตายตัวเลยครับแกเป็นกึ่งในเรื่องของตัว damage ด้วยอะ
ใช่ฮะแล้วก็เป็นตัวละครหนึ่งที่เหมือนจะเป็นกึ่งกึ่ง mid lane ทุกครั้งที่เป็น support เพราะว่ามาช่วยเคลียร์ creep ได้เลยนะฮะ
อืม เปอร์เซ็นต์ชนะน่าจะสูงมากๆนะ
สูงมาก ในการที่หยิบมาล็อกมานะครับยังไงก็เป็นตัวละครที่หลายๆคนชอบเล่นกันอยู่แล้วครับผมแล้วเกมที่หนึ่งก็ได้จบลงไปครับผลสรุปฮะเป็น Mixxs นะครับที่พ่ายแพ้กับ Setzero ไปก่อนนะครับศูนย์ต่อหนึ่งเดี๋ยวไปดูไฮไลท์ที่เกิดขึ้นเกมแรกแล้วกลับมารับชมเกมที่สองกันครับ กลับเข้าสู่เกมที่สองแล้วจากที่ดูไฮไลท์มันๆในเกมแรกไปนะครับ
ใช่ครับเบรกกันไม่นานดูเกมกันต่อยาวๆได้เลยฮะ
อืม แล้วเกมหน้าครับมีโอกาสจะเป็นเกมสุดท้ายแต่ว่าเรามีโอกาสรับชมสูงสุดวันนี้นะครับสามเกมด้วยกันกับคู่ที่สอง
ยังไงเราก็อยากจะพากย์สามเกมอยู่แล้วล่ะอยากให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างเต็ม
อืม